สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เหี้ย
Ei Channel นั่นเองครับ วันนี้ก็อยู่กับ
เย้
พวกเราเช่นเคยครับกับ LD
DLD
ไดเมนชั่นทิเก็ต
นะฮะ
ไดเมนชั่น
รู้สึกว่า LD นี่ออกมาสองคลิปเอ่อออกมาคลิปเดียวแล้วนะ
อีกคลิปสำหรับ LD ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าเข้าไก่พลดี
เอออีกคลิปสำหรับ LD นะครับ
เข้ากับ
เดี๋ยว
ก็
อีไอคลิปต่อต่อไปอาจจะเจออาจจะเห็นอาจจะเห็น LD กับ LD
นะฮะ
เพราะไอ้เฮียนี่จะซื้อ
เอออีกคนก็ซื้อเหมือนกัน ก็อันนี้เป็น LD 0 1นะครับ นี่คือสภาพกล่องนะฮะแต่เราจะไม่มารีวิวเราจะไม่ได้ให้ดูนะครับโยนทิ้งแม่ง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเยอะ
อ่ะหมอไก่พลดี
โอ้มันชั่วร้ายขนาดนี้เหรอเพลงเนี้ย
เดี๋ยวไปเลย
วันนี้นะฮะ
เพลงนี้คือเพลงเอ่อผักคะน้าหมูกรอบนะครับ
เออใช่เหรอ
กูซื้อข้าวก่อนกูซื้อ
นั่นนี่หิวเลย เฮ้ยฝากซื้ออะไรก็ได้ เฮ้ย ใครได้บริจาคให้กูได้สิบบาทอะ
โอ้โหด้วยไหนวะ
เฮ้ยแต่ของคุณเนี่ยสิบบาทได้ไหมเพื่อนขอบคุณครับ
บ้านเจินนี่บ้านไส้กรอกเลยนะแม่ง
บ้านไส้กรอก
แม่งตู้เย็นมีแต่ไส้กรอก เราจะมาแข่งกันแบบไม่มีผู้ชมนะครับวันนี้
ไป
เหงาๆนั่งกันสองคนเกินไปนะ
เปลี่ยนสองใบจ้า
โอเค
แล้วมีรอบหนึ่งแม่งจั่วมาห้าใบทิกหมดเลย
โอ้โห
โทษน่าสงสารชีวิต
เปลี่ยนใบเดียวจ้า
อ่านั่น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 เอาแล้ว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 
เออมึงบอกเรื่อง A S T Pack ด้วย ของในของ Dimension กับ Shadow อ่ะ
ทำไมเหรอ
ก็มันมันออกเดี๋ยวนี้ไง ออกพร้อมกับไอของ A L D อ่ะ
เป็นเป็นทองไง
ไอก็เหมือนกับไอทีไอพวกทั่วไปที่แบบมันเป็นแบบไอปาไตฟูอาร์ตอะไรเงี้ย
โอเคครับ แล้วก็เดือนนี้จะมีสิทธิพิเศษของ Dimension ครับ กับเอ่อ Shadow Paladin นะฮะ จะเป็น
เออของ Shadow เนี่ย ที่เป็นที่เป็น full art ก็จะมีไอชารอน มีไอทัมเปเตอร์ แล้วก็บัดดัก Diablo แล้วก็ไอเกตสี่อ่ะ ไอไอนั่นอ่ะ ไอเนี้ยไอเนี้ย
เอ็นนี่
เออไอเนี้ย full art
บัสเตอร์
นะครับผม
ศูนย์ครับ
ส่วน Dimension เนี่ยก็จะเป็นไอคีนะครับผมคีไอคีของไอคีของฐานที่แบบไอเข้า soul แล้วบวกห้าพันแล้วจั่วหนึ่งใบ
แล้วก็ฐานไต
แล้วก็แล้วแล้ว
ฐานไต
แล้วก็ปาไตฐานไตแล้วก็เกตสี่ใช่ full art
หนึ่งโอเคชาร์จเริ่มก่อนเราเป็นศูนย์
ซื้อไหม แล้วแต่อะตามเรื่อง
เฮ้ยมันซื้อก็ช่วย
ส่วนของ Dimension ฮะก็จะเป็นตัวเอกาลอดนะครับ
เฮ้ยอะไรนะ
แล้วก็เอกคิงสไตอะไรพวกเนี้ยนะครับ
แล้วก็
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวติดตามดูก่อนนะครับว่า
ใหญ่อะ
อะไรจะออก โอเคก็
กูมีตังค์เหลือเท่าไหร่เลย
ไรครับเช็คคุณภาพ
อากาศครับ
เช็คโอเคครับ
หนึ่งครับ ครับ
โอเคครับ
หนึ่งสี่ครับ
อ๋อ
เช็คเช็คหลังเลย
หนึ่งมือ พอคิดว่าวันนี้เออตอนนี้จะจะสามารถเตะเด็กไหม
ได้ครับบอกเลย
บ๊อบบ๊อบใส่
เฮ้ย
บัฟใส่ครับอ๋อ
แล้ว อีกจะสับซ้ำโอเค
เก้าพันตีครับ กัดไหมเอ่ย กัดไหม
อ่ะเก้าพันเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
แวน
ฮิตลุกนะเว้ย มารอเร็วนะเว้ย
ไม่กล้าครับ
ไม่กัดเนาะโอเค จากนั้นเอฟเฟกของโรเรลครับ
เลส
เมื่อ van เป็น clan ไดเมนชั่นโพลิส rest สี่ใบ ลุก
ไม่ฮิตนะครับไม่ฮิต
เมื่อฮิตเก้าพันตีครับ ฮิตอะไรก็ได้นะ
ใช่ผมนะ
นี่ก็
โอเคครับจบ turn
เทิร์นจั่ว
เนี่ยเพิ่งออกนะเนี่ยตัวเนี้ยเล่นตั้งนานไม่เคยออก
มัน
ไดไดแล้วก็ตีสิบสอง
มันที่สอง
ไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ขอยังหมื่นหกครับ
หมื่นหกไม่กลางครับ
เที่ยวพลังแวนอะเป็นหนึ่งนะ
ฮิวได้
โอ้ไม่คีตก
เช็ค
อุ้ย
เกินครับ
ตัว
stand and draw ครับ
อันนี้ใช้สายเข้าโซป่ะเนี่ย
ฮะ
ใช้แบบจับเข้าโซป่ะเนี่ย
ยังยัง
ยัง
อะตัวนี้ครับ ไดไคเซอร์ยังไงผักกะน้ำหมูกรอบอีกแล้ว
เอากันนะ
อะ ตีครับหนึ่งหมื่นหก van อ๋อหมื่นหก van ครับ
อะไรนะหมื่นหก
เออ อ๋อ เออ ใช่ ลืมไป เอาใหม่ เอาใหม่เทคตัวนี้ครับ เมื่อมีการ ride ลงมาฮะ จะบวกห้าพันนะครับ ให้กับคนใดก็คือจะยิงหมื่นหก
ว่ามันราคาเออ
อ่า แล้วก็เพิ่มเมื่อเมื่ออะไรวะ เมื่อมี clan ไดเมนชั่น ride อยู่ในนี้ เออ บวกห้าพันนะก็เป็นยืนหมื่นหกแล้วก็ boost ห้าพันก็สองหมื่นหนึ่งเทคเมื่อ boost บวกอีกสองพันก็สองหมื่นสามครับ
ไม่ใช่
สองหมื่นสามจบเทิร์นเลยเหรอ หรือว่า
จบจบ turn
นี่ไง
ไอ้ที่จบการต่อสู้เนี่ยสองหมื่นสาม
กดได้
ไม่อยาก
เช็คโอเค rest สี่ใบลุกหมื่นหกตีครับ
สองครั้งได้ได้เดียว แปะไม่แตกโอเคก็เทิร์นจั่ว
โอเคจบ turn ครับ
ไม่แต่ก็แต่ได้สี่ใบอะ
ไม่จะเตะได้ไหม
แหวนนะ
แอดโทน
โอ้ยยังไม่
ไอตอนมีกีสองก็ได้เช็คได้สองใบด้วย
เออจอด
ได้
มือหนา
เกมเศรษฐีมาแต่ไกลเลย
ลาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดนไปแล้ว
โอ้ยเฮียไอ้นี่ยิงได้
ไปไหมลูก
ยิงผู้พันเคฟซีกูไม่สัตว์
เออยิงทิ้งแม่งไปทำอันเอตัวนี้เอน้อยเองมาก
ไอไอไอเจนบอกกูเจ็บใจ
ใช่
มัน
ไป
เจ็บใจ
มันเอกน้อยมากเลย
ครับ เดี๋ยวจะจะไปเดี๋ยว
หึ
ส่วนตัว
อืม
เอาตัวนี้แหละลังเล
อะไรเนี่ย
ลังเล
เดี๋ยวกูไปเหมาเลให้ไอ้เฮียลังเลอะ
อะ
ไม่เก็ตกูอีก
ฮ่าฮ่าบวกอีกทีเหรอ
มา
โคโคเค
เย้
แย่
เสียงโทรศัพท์กูเป็นเสียงเงี้ยวันนั้นอะอ้อนไปตอนเช้าอะอ้อนโทรมาเว้ย
โอ้โหโอเค
แล้วเขานั่งอยู่ข้างๆโคโคโคเค
โอเค
เย่โอ
เทคตัวเริ่มทำอะไรได้ครับผม
เอ่อจับ counter blast หนึ่งไอจีเบงหนึ่ง counter blast หนึ่ง
ยิง
เอาเอาสามขึ้นมือป่ะ
จับเข้าโซยัดสามขึ้นมือครับ
อ่าโอเค
เจสเดียวโบฟอยแบบเอ้ยทุย
มันบลัคฟอย
ปล่อย บันดาเกียโบสบายครับ
อ๋อกูก็พูดถูกไปดิ
อืม ใช่ไง
แซดไม่มีการเตรียม
มีแค่ Diablo แต่ Diablo มีสองตัวไง
ไม่มีการเตรียมกัน
ต้องบอกว่าบัตดัก Diablo
ซุซุงาโมริเล็ด
ใช่ครับ
หัวกระดอ
อืม
อ้าวสองหมื่นหกครับ
สองพันหก
ครับ
พีจีครับ
อ่า
โยได้
ได้
พลังนี่
อือฮึ
แปะดอพลังนี่
โอเค ข้างปล่อย
ปั๊มมือ
เช็ค
โอเคครับ
รอ
สัมผัสกันใส่การ์ดฟอยล์ครั้งแรก มือหนามาก
อะตีหมื่นหกแวนจ้า
โอ้มันหกใบเลยเหรอจ้าไปเอาครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะ
เอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะ ลงเกียร์ไตดีกว่า
อุ้ย
โปเกมอนโปเกมอน
เรามาดูนะฮะว่า
บีบมะนาวข้า
จะได้ ลุกหรือเปล่า
อะ
ถ้าฮิตลุกนะฮิตลุกนะ
ตีครับผมคาราบ้านหนึ่งบวกอีกหมื่นครับเป็นสามหมื่นหกบวกห้าพันสี่หมื่นสี่หมื่นหนึ่งครับ
ฮิตลุกนะเพื่อน
ใช้เทของรอเร็วได้นะครับ เพราะว่า อ่า
ตัว
เคนเอลิเมนต์
ไอตัว
ตัว
นับเป็น
นะครับ
ฐาน
ทุกแคนเนชั่น
นับเป็นทุก clan ทุก nation นั่นเองสี่หมื่นหนึ่งตีไหมกาดไหมครับ
สี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งสี่
ไม่ต้องการเลยเฮียสุดแดม
สี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งไม่คิดเลขนานครับ ไม่กล้าครับ
เช็ค
อุ้ย
แปะ
ห้าพัน van ครับฮิวหนึ่งใบ
นิวได้ครับ
กูฮิวสาม
เออ เออวะขอขอเปลี่ยนแล้วกันเป็นไอตัวคาร์บามันเกียร์สามแล้วก็ฮิวเนาะ
อุ้ย
เออมึงเป็นคนสอนกูเอง
ฮิวได้
ดับเบิล
ได้ไปครับดับเบิลฮิล
โอ้ย เฮ้ยแน่มาทำไมเนี่ย
ไปยืนบังลงไหมอะ
แหะ
ลมแม่งนะฮะ แล้วก็เลสสี่ใบลุกนั่นเองครับ ตีใหม่คาร์บานหนึ่งสามหมื่นหกครับ
ไปครับ
สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหก
พีจีนะ
ขี้พลังแหวนเอ้ยขี้พลังแหวนขี้พลังแหวนแน่ทำไมไม่มาตอนตะกี้อะจบ
โอ้ดีเฮีย
เออ
turn
เดินจั่วครับ
เมื่อกี้ก็ double heal
ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มือหนามาก
แต่
อืม ได้ไปหกใบ
เยอะมาก
เฮ้ย แดมจากสามป่ะ
แต่จากสามเหลือหนึ่งด้วยนะ
ยอดมาก เป็นเป็นสุดยอดมาก
แล้วก็แต่เอา
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้ใบเคาน์เตอร์เลยเนาะ
หึ
ใบเคาน์เตอร์นี่เหมือนเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ
อ๋อใบเคาน์เตอร์
เออกูสั่งลูกเต๋ามา
ใช้ทำอะไรไบเคาน์เตอร์
เอาไว้
ด้วยได้ไหม
เปลี่ยน
นับไง
เปลี่ยนมือแบบ
เฮ้ย
เออได้ไหมเอ่ย
อะไร
เราต้องสั่งลูกเต๋ามาช่วยด้วย
อะไรนะ
เล่นเหรอเล่นเล่นได้เหรอ
โดยเฉพาะไอ้แคร์ที่ปั๊มพลังชิบหายเนี่ย
ใช่เอเกลูกไอ้พวกควานั่นน่ะ
เอาควา
อ่า
เอาควาไอเพียวเจอกูปิดเกมไปสุดๆเลยนะ
ใช้เทคไหมแวน
โอเคครับดีทาย
ไฮดอลสี่ขีด
โอ้โหสี่
โอ้ยคอมมานเดอร์นี่ไปไกล
โอเคไป
เอาเลยครับ
ๆอ่า
คอมมานเดอร์เคฟซีนะฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้นะฮะอย่างที่เห็นเช็คมาได้สองใบนะฮะ
นะครับ
จะบ้านหนึ่งครับหงาย
มีการ spoil
อ่า
เมื่อตี
เกิดขึ้นนะฮะ
บวกหมื่นบวกหมื่นเออได้ใช้แล้ว
โอ้โหดูดูว่าวาบมาก
ได้ใช้แล้ว
เออ แค่เนี้ยแหละ
อ้อตีน
sorry โอ้ยยังไม่อยากเสียแถวนี้เลยอะ
เอาเลยเสียเสียไปเถอะได้ยากก็ต้องเสียอย่างเว้ย
เอามา สองสอง
สองสองี
ต แป๊บนึงนะเช็ค
เลียไป
โอเคปล่อยครับ
ทุกอย่างเรียบอยู่ตรงนี้อ้าวปึ๊บ
ไม่กาดครับ
แล้วถ้าเกิดนี่บูทแล้วรีไทายไหม
ก็ retire ไง
แล้วพลังจะเพิ่มไหมหรือว่าถ้าเดิมสามหก
เท่าเดิม
ถ้าเดิมสามหก
ใช่ เพราะ boost เราหาย
โอเคนะครับเอา
โอเคสองพันหกนะ
ไปดีหมด
โอเคสองพันหกไม่กาดครับ
สามหก
ไม่ retire
รอพลังมาโอ้โหยังไม่มีคีย์เลย
เช็คห้าพัน van draw ครับ โอ้โห
เจิ้นดูกล้องดิ
ห้าพัน van คีครับ
ดูกล้อง
เออ
ถ่ายมา
นะ
กี่นาที วะ
stand and draw
ตอนนี้สิบนาที โอ้โหหลุมเพียบ
เราต้องเล่นอย่างเงี้ย
ว่าไงผม
ไม่กล้าเหรอ
เปล่าเปล่าเอาตัวนี้
ยัง รีบร้อนไปไหน
ตัวนี้ แล้วก็ใช้เทคไอเนี่ย เอาสี่ใบเข้า soul เอาการ์ดเกรดสามหนึ่งใบมา superior ride
อือหือ
แต่ไม่ break ride นะ เพราะว่า dam เราสามนี้
นี่แบะ
อ่ะสับ deck ให้หน่อยครับ
แนะ
ครับครับ
สับสับ deck
เฮ้ยเฮ้ยชาร์ปชาร์ปลืม
โทษทีโทษทีเพลินมีผู้มีผู้ทักมา
กิ๊กกับสัตว์อ่ะ
ไม่มีกิ๊กไอ้สัส
เอาก็ขอดูนะ
เอาละ
ถ้ากูฉีกทีกับเบอร์
ฮะกูจะฉีกทุกใบจริงๆอะ
อ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะ
โคตรโฉด
กว่ากูจะได้ยังกูรอครึ่งปีนะโว้ยเกือบครึ่งปี
อ่ะ ตี van ครับ
เฮีย
หมื่นหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหมื่นแปด
เฮ้ยเอาเอาเอาเวเลสเอาเวเลส
หมื่นแปดไม่กล้ารับ
ห้าพัน van รอ
ห้าพันแวน
เละลุกหมื่นหกครับ
หมื่นหก
เท่ากันครับ
เด็กจะเอาตายแล้วเนี่ย
หมื่นสองได้หมื่นห้าเมตร
เออใช่ใช่ใช่จั่วหนังนะ
หมื่นห้าเมตรหมื่นหกเท่ากัน
สองดาว
ห้าพัน van ขี้พลัง van
อู
ไอ้เยสเคสองคี
้
เอาเรื่องว่ะ
ฮิวหน่อยอุ้ยทำเปเตอร์
เอาเรื่องว่ะ
การ์ดติดอีกอะ
ตัว turn ครับ
เอาเดินจั่วครับ
กี่ใบแล้วเนี่ยเกรดสามเนี่ย
แอน
เกรดสามใน deck ในใน soul มีสองใบเกรดสามบนสนามไม่มีสักใบ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ ประสิทธิภาพเด็ก
หนึ่ง สองใน drop มีสอง
จั่ว
ครับแก้วเลยครับ
สามสี่
คุ้มไหมครับแปดร้อยห้าสิบผมเนี่ย
ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่มือหนังโหขึ้นที่เป็นสายจั่วโดยตรง
อืมมือตอนเนี้ยมือหนาพอๆกับออร์เคิลที่เป็นสายจวดโดยตรงเลยนะฮะ ตอนนี้มือผมมีประมาณสิบสองใบ
เนี่ยคล้ายๆออร์เคิลเลย แต่อันนี้มีห้าตีเยอะกว่าด้วย
ใช่ ใช่ ถ้าตีเยอะกว่าแล้วก็ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องเลือกคือโอ้ยแต่ไม่เลือกนี่เสียเปรียบเนาะ
แต่ว่า ข้อแม้อย่างเดียวก็คือต้องตีฮิต
เฮ้ย
ต้องตีฮิตนั่นเองนะครับ
ถ้าในบาคุกันนี่โกเลมนะ
อะไรวะรวมกันอะไรอะไร
ไม่เคยเห็นบาคุกันเลย
ลืมหมดแล้วพวกคู่กันเนี่ย ไม่ใจเหรอคะ
หวย กูแก่เว้ย
ใจไม่เอ่ย
แป๊บนะคะ ขอคิดแป๊บ
โอเค
ปวดหัว
คอคริส
ทิกตอก
จะเผามือยังไงผมไม่รู้จะคิดยังไงคะ
เฮ้ย
ไลท์
เติ้ลอันนี้ของกูเนาะ
เนี่ยปล่อยก็ได้ มันเหมือนกันเป๊ะเลย
หยิบหยิบไปเถอะเออ
เออ มันเหมือนกันเป๊ะเลย
กูขอเต้นแป๊บนึงนะ
ตัดตัดตัดนะเอ้ยช้าเลยเข้าสู่เข้าสู่ภวังค์
ระวังต้องความมือเลย
แล้วเขาปีสามคิดเลยไม่น่าเขาคิดว่าสามคิด
เก้า
ตาหายเลย
ไม่ไม่ขนาดนี้ยอมนะ
แบบถอดโซนนะครับ
ครับ
คอเก็ตหนึ่ง
มือกี่ใบเอ่ยครับ
ฮะ
ขออนุญาตนับนะผมไม่ดู
ไอ้พวกริ้วล้อกูเห็นนะเว้ย
ก็ห้า
คอมพิวเตอร์
มีแปดใบ
กูเห็นนะเว้ยมึงไม่ต้องมาโปรเลยที่มืดเท่าไหร่วะ
อีกสามใบก็เก้าสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดใบ
ไปห้าสิบบาท
ฮะ
เป๊ะใช่ไหม
เออ
แล้วแซนด์วิชกูอะ
อะไรกระโดดท่านี้เท่านั้น
แซนด์วิช อะไรไม่มี
ไม่มีเฮ้ยมึงอย่ามาเกรียนกูเว้ย
เฮ้ยมึงอย่างงี้ดิมึงอย่างงี้กูไม่อยู่อะนะ
ยอดอยู่ชุด
สวัสดีครับ
เบกเบกไอซี
ไอซี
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 อะไร
ชีสกูขอขอไปแล้ว
เบกค่าโค้ง
no
อาโค
ชีส
โอ้ยอ่อนเลย
โอ้จีสัส
เฮ้ย
เบกเนี่ยตอนนี้อยู่ตึงเครียดมากเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เย็ด
เหี้ย
ฮะ
อ่ะ
ห้าแดมกูสอง
ไอ้ห้าเดม
ชาร์ปชาร์ปห้าแดม
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูว่ามีอะไรผิดปกติแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวคนละครึ่งไป
อะไร
เดี๋ยว
โทรศัพท์กูอยู่ข้างนี้ว่ะและขาข้างนี้กูสั่นกูนึกว่าโทรศัพท์กูก็มอง
เดี๋ยว
ไม่กล้ามเนื้อมันกระตุก
น้ำเมคิวน้ำมาเนี่ย
หมื่นห้าเหรอ ให้หมื่นครับ
ไม่ได้ไง
นี่หนึ่งตัว
เอาสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นไม่กาดครับ
ผิดบึ้มปะ
อืมเดี๋ยว
ฮิตบึ้ม
แวนอันนี้เหรอเอ้ยเออเออกาดนั่นแหละแวนไม่กาดครับ
คีพลังแวน
กี่ทีแล้ววะ
โอเคเรียบร้อย
คีพลังแวน
ไม่กี่ที
กีบพลังแวนกีบพลังแวน
อุ้ย คีไอฮิวพลังแวนไอ้เหี้ย
เย็ด
อุ้ยเกือบแล้ว
เล็ก
แล้วเกือบแล้ว
กี่ทีแล้ว
บึ้ม KFC บึ้มบอล KFC
บึ้มเคฟซีครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอเคครับ จบเทิร์นยัง
เฮ้ยไม่ไม่ตรงไม่
จบยัง Stand and draw break ride ครับ
เอากูว่านะ
คาร์บัสหนึ่ง van บวกหมื่นบวกคี
คนดูงงแน่เลยทำไมทุกตอนแม่งภาพไม่เหมือนกัน
ดาว
จากนั้นลิเจียนครับ
จะงงมากเลย
เอามา
ตัวนี้
ใช่
ไอคนดูแหละ
ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอาเข้า deck
สามสองขีสอง
เชีย
คีสามสองใบแล้วก็คีสองใบนะครับ
ขอซีซีมือหน่อย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โชว์กล้องโชว์โชว์ให้กล้องดูโชว์ให้กล้องดูโชว์ให้กล้องดู
โอ้โห ไม่ยังยังไม่ก่อน
พลังสุดยอดทีเดียวนะฮะในตอนนี้ในเด็กของไดเมนชันตอนนี้
มาแล้ว เดี๋ยวมึงดูเลยสิ
ตัด deck ให้หน่อยครับ
อ๋อเบิ่งอันนี้เบิ่งแน่เบิ่ง
อันนี้มือ
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แน่
นี่มือ
ลืมเอาคู่
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่มือกูนวดเด็กไอ้เหี้ย
ถูกถูกที่หาย
เฮียอะไรขอแย่งแดกหน่อย
อ่านี่ครับตัด deck ให้หน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง little bit little more
ชาร์ปชาร์ปรู้ไหม
นะ
ผู้พัน KFC อยู่กับเราตลอดไปว่ะ ครับ
ครับเดี๋ยวเพิ่งกินมีอีกตัวมีอีกตัว เยอะ ตอนไอตอนที่มันเล่นโปเกมอนอ่ะแม่งเช็คได้สองใบ
ใช่
โปเกมอน โปเกมอน
อ่ะนะครับ แล้วก็เรามาดูใน soul กัน ตัวนี้อยู่ใน soul ถอดออกบวกบวกสามพันอันนี้อยู่ใน soul ถอดออกบวกสามพันนี่อยู่ใน soul ถอดออกบวกสามพันนะครับ
ไอ้เหี้ยเก้าพัน
อืมเก้า
บวกไปเก้าพัน
บวกไปเก้าพันนะฮะตอนนี้
พัน
van ยืนสองสามสองสามสองบวกเก้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ่ะ
ไงต่อครับ
ห้าหมื่นหนึ่งตี van สามคีครับ เช็คได้เกรดสามเตะการ์ด
เออครับ
ถูกต้อง
เออเป็นเกียร
คิดแล้วก็เลสลุกครับ
เกียรสี่เหรอ
หืมอะไร
สองคีด้วย
สาม
สาม
เบรก
ฮะ
เท่าไหร่นะ
ไลน์ด้วย
ไม่ได้อะ
สามอีกไหม
โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าเอาทุกอย่าง
ใช่ เดี๋ยวขอนับก่อนนะ
มึงเล่นสามมึงเล่นเกียรสี่ไปไหนเฮีย
สามสามหมื่นสองบวกเก้าพันก็สี่หมื่นใช่สี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหก
สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหก
เมื่อกี้ห้าหมื่นหก
เอาทุกอย่าง
โอ้โหตายหาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว skill อันนี้บวกสองพันด้วยนะ นี่ก็บวกสองพันนะ เฮ้ยไอไอ้อันนี้ไม่บวกไม่บวก
เหรอ อะไร
อันนี้บวก อันนี้บวกสองพันไง พูดถึง
ทำไมเหรอ
ก็เนี่ย limit break บวกสองพันบวกหนึ่งคี
ใช่เหรอ
มันจะไม่ได้คีแต่มันจะได้พลัง
อ๋อ โอเค งั้นก็เป็น
สี่สิบแปด
เออ
ไม่ต่างไม่ต่าง
สิบแปดกี่ขี้
แต่แต่แต่บอกไว้ไง
กี่ขี้
สี่หมื่นแปดสามขีเช็คเช็ค
เช็คเกสามเตะการสองใบ
ใช่ เพราะว่าคาราบาลหนึ่งของตัวนี้แล้วก็ตัว break ride ด้วยนะครับ ถ้าท่านี้แอดเจนโดนมาแล้วล่วง
ใช่
สามรอบ
โดนโดนทุกโดนทุกรอบที่โดนตีอ่ะ
อ้าว
ทุกรอบนะครับ
สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่ง
เอออาจจะเย็นใจะเย็น
ห้าหนึ่ง
อันนี้
อ่ะ
สี่ค่ะสี่สี่แปด
สี่
สี่แปด
สี่แปด
สี่หนึ่งเข้า
เตะเดียวปิว
เอเดียปี
ห้าหนึ่งเช็คได้หนึ่งได้เข้า เตะเข้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหกหนึ่งนี่เตะ เตะเข้าแล้วก็เช็คเข้า
อืม
อืม เดี๋ยวนะ
ใช่ป่าวะ
อ่ะอันนี้ อันนี้คือห้าหมื่นหนึ่งถูกป่ะ
อ่ะอันนี้เช็ค อ่ะ นี่ อันนี้เตะได้
เอาน้ำน้ำนี้น้ำนี้ก่อน อากาศแค่นี้ก่อนสองหนึ่งสามหนึ่ง
อ่า
สี่หนึ่งห้าหนึ่งอันนี้คือถ้าเตะปุ๊บเข้า ถ้าเช็คได้หนึ่งใบเข้า
อืม
อ่าสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเตะหนึ่งใบเหลือ
เตะ ไม่เตะเดียวเข้า
เอ้ย เตะเดียวเข้า
เพราะเพราะ break ride มา
ใช่
อืม เตะเดียวเข้า
เจ็ดหนึ่งมา
อันนี้หนึ่งเตะสองเตะ เป็นเท่าไหร่
ต้องสองเตะถึงเข้าเพราะนี่ยืนสี่หก
อืมต้องสองเตะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้สามหนึ่ง สอง มีคนโทรมา
ต้องเหลือต้องสองเตะ
ต้องสองเตะ
มา เอาเลย
อ๋อ รอดรอดรอด
อ้าวไม่รอดว่ะ
ไม่รอด
สองเตะเหรอ
นะ
ต้องสองเตะมึงเตะ
ก็มึงได้สามอะ
มึงกะไปเจ็ดหนึ่งกะเจ็ดหนึ่งลบไปสองหมื่นก็เหลือเท่าไหร่เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
ได้สามอ่ะ
เออ อันนี้กูสิโอ้โหย
ก็มากกว่า ต้องสองเตะไม่เออต้องสองเตะแล้วก็ได้ทิกประมาณนั้นอืม
อุ้ยเกือบเกือบตาย
ตายไหม
ไม่ตาย
สแตนอยู่ดิ
ก็คือเตะการหนึ่งใบแล้วก็รอด
สองใบดิ
รอไม่กู
ไม่แตน
กูต้อง counter blast ด้วยไง
อ๋อ
ได้ไหม
กูเตะ
จะไม่แต่จริงไม่ต้องเตะก็ได้นะเพราะเตะไปก็ไม่เข้าอยู่แล้ว
ต้องฮิตต้องฮิต
อืมอ่ะ มันไม่เทคนี้มันเตะอยู่แล้วไง อ่ะ เตะไม่เข้าครับ
โหแต่โหกะทีที่กะกะยกมืออะ
หมดมืออ่ะ มือเหลือแค่เนี้ย
เออ
อ่ะ ตี van ครับ
เท่าไหร่ครับ
หมื่นเอ้ย ตีข้างเลยเหรอหมื่นตีข้างหมื่นสี่ตี van ขอห้าพันครับ โอ้มือละสามใบอะบอกเลยเห็นไหม
เป็น
ไอ้ไอ้กาบไปเยอะมากเลยตะกี้
พังพังมือช้าไป
นะครับ
เตะได้ไหมเตะได้ไหม
เถอะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เตะได้รอบเดียว
แต่พังมือช้าไป
เช็คเช็คเออเช็คเช็คได้รอบหนึ่ง
จากเมื่อกี้ขอ
จากมือตะเกียมีสิบกว่าใบใช่ปะ
เนี่ย จากมือตะกี้แบบนี้ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเมื่อกี้เก้าใบ
สนับสนุนโดย
เอ้ยแปดใบ
เอส
ไม่มี
เจอเตะเหลือสองใบครับ
ยอดจริงๆการเตะ
เอ้ย ลงการเหลือสองใบครับ
อ่าฮะอะแตนดอ
เอาเทิร์นจั่วยังจั่วยังยังไม่ได้
ยังไม่จบ
ไม่จั่ว
เฮ้ย เราก็ไตได้
โอ้
ไม่กี้ถ้ามันไม่ทิ้งเข้า
รออะไรมึงไตได้กลัวอะไรอะ
รออะไรอ่ะ
เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้ทิ้ง
KFC มึงไปก่อนเลยตัวแรก
จาก KFC
ถ้าไม่สี่ถ้าถ้ามีอีกใบนี้ต้องสี่ใบแล้วแหละเตะไปสามรอบ
KFC
อ่ะมา
แล้ว
ระบาดหงาย อึ้ง
อุ้ย
อึ้ง
บวกหมื่นบวกคีเช็คได้เกรดสามเตะกาด
เฮ้ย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 ของกู ของกู ของกู
หมื่นสองเอ้ยหมื่น
มึงเปิดมาสองใบปะเนี่ย
ตีเลีย
สี่ครับ
ตีเลีย
หมื่นสี่
ตีเรียดีกว่า
ห้าพันนะหมื่นห้า
ตีอ่าอืม
เอา
กินสอง
ยืนสองเพื่อกัด
สองตัวไหนดีวะ ดูมือก่อนสองตัวหลังเนี่ย
ข้างๆอินเตอร์เซปโต
เด้อเฮ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็น
อ๋อครับ
ไม่ได้การเลยพี่
ยังไม่ได้การ์ด
อ๋อ
งั้นเอาไว้ตอนเด็ก อันนี้ข้าวอะไรพี่
อืมพีจีครับ
ฮะนี่ข้าวอะไร
โซโซไนโมริ
แปะ แปะอ่ะ
แกะ
แปะอ่ะฮิว
แสนอยู่ไม่ได้
ฮิวไม่ได้ไอ้เฮีย
โอ
ร้อ
อันนี้ก็จะฮิวอย่างเดียวเลย
แล้วก็ไลท์ครับ
ไม่ได้ก็จะฮิว
ตายเอาตายเอา
นะครับ
ซิกเมดครับ
ตายห่าแล้วครับ คอมมานเดอร์มาไหม
โมเดลไม่มา
โอเค
รอดู
ต่อไปอะไรกับอะไร
คีคี
ตอนนี้กี่นาทีละ
แล้วก็
ตอนนี้ยี่สิบนาที
ทำไมมันนานทำไมทุกคลิปแม่งนานหมดเลยวะ
เอาผู้กลางผู้กลาง
ลูกการรอเร็ว KFC อะฮะ
ผู้กลางหนึ่งใบ แล้วก็คีสองใบ แล้วก็คีสามหนึ่งใบนะครับ
KFC มาอีกแล้ว
โทรสั่งเลยไหมครับ
พี่
ถ้ามันจะมาบ่อยขนาดนี้เนี่ย
ฮะ พี่ ผมหางานให้ไหมพี่ใน KFC อ่ะ
ใน
อ้าว
ในพล KFC
เออ คู่หมด
เย
อ้าว
เย้
้
ว้าว
เย้
ไม่เป็นไร กูเอาทิกกลับไปตั้งเยอะ
อาย
มึงใส่คู่กี่ใบเนี่ย
ใส่คู่สองใบ คู่มันมีสองใบ ไม่ใช่เด็กกู
อ๋อ
ถ้ามีเด็กกูที่ป่านนี้นี่สรุปไปแล้ว
เออ
ตอนแรกก็ เอ๊ะคู่มันค้างโซใบหนึ่งแล้วก็อยู่นั้นใบหนึ่งกูว่าในในจะว่าวแล้วแล้วกูดูนี่
สู่สวรรค์คาไล
อ๋อ มัน มันไม่มีนี่หว่า เออ ก็ในจะได้ได้อย่างนี้
อะตีหมื่นสองครับ
มาแล้วครับ สถานการณ์ของคน
นะครับเรียกเหรอ
อือฮึ
เคร่งเครียดนะฮะ
ไม่กัน
อืม ตอนนี้สถานการณ์กำลังพลิกนะครับ
ตีครับ
อะไรครับ
หมื่นแปดครับ
สิบแปดเอง
เอ้ย ไม่เตะการ์ดหน้าแม่
ไม่มีอะไรเลย
เตะไหม
ไม่เตะเตะไม่ได้เตะไม่ได้เตะไม่ได้คู่มันบอกว่าคู่เมดคู่เมดต้องมีสองที
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเออ อาตีครับ
ไปอยู่ทางเรือพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางเดียวแล้ว ไปเลย
หมื่นห้าสองได้
ทางเดียวแล้ว อ้าว
หงายแดม
พี่ เฮ้ยหงายไม่ใช่หงายแดมทิ้งจั่วทิ้งจั่ว
หายแดง ไม่ได้เหรอ อ๋อทิ้งตัว
อ๋อพีจีขึ้นมา
เฮ้ยจั่วจั่วก่อนแล้วค่อยทิ้ง
พีจีขึ้นมือแล้วอุ่นใจหน่อย
รอดอยู่ไหม
เอาปะล่ะ
รอดใช่ไหม
รอดอยู่ อ่ะตี
ทิ้งไปเดิมก็ได้
หมื่นแปดครับ
เท่าไหร่ครับ
ขอหมื่น
แล้วมันเจ็บไหมครับ
เออ เออหมื่นเจ็ดขอหมื่นถูกละ
หนึ่งครับไปครับ
โอ้
ถูกแล้ว
เออจั่ว
นั่นดอบหรือเด็ก
ตายได้ไหมเอ่ย บัตรดาก็หมดแล้ว
มือก็หมดแล้วครับ
บราซาเดียบ
โอเคครับ
เอาหมื่นแปดครับ
คือตอนเนี้ยถ้าเล่นแบบ LD ล้วนอ่ะ มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไออบิสอะไรอย่างงี้
สองหนึ่ง สามหนึ่งมิดครับผม
ถ้า คือถ้าจะเอาไปจัดนะผมเราแนะนำให้จัดไออบิสกับ
แอบิช
อันนี้ดีกว่า
แซนดอร์
อะไรวะเดียโบ
ไล่เป็นไดยาร์
มันเข้ากันเหรอ
ฮะ
มันจะเข้ากันเหรอวะ
มันไม่เข้าไงแต่เราเปลี่ยนท่าเล่นอะไรอย่างงี้ แล้วคืออ่ะไอไอชารอนอ่ะไอเกตหนึ่งไอกินกินสองตัว
อ๋อ เออ
เอ๊ะซิกไม่ออกซิก
มันมันหาบัดดักได้ไง
อ่ะ
อ๋อ
หมื่น
มันสอง
แต่แอชชามีมีแค่นี้ครับผม
หมื่นสองตีครับ
อาหารครับ
ครับ เมื่อตีเอเสเต็ปเป็นหมื่นห้าหรือมากกว่าบวกอีกหนึ่งคีนั่นเอง ก็คือหมื่นแปดสองคี
หมื่นแปด
ฮะ
เริ่ม attack step
แม่งพูดอย่างกับ Battle Spirit เนี่ย Attack Step
เนี่ย บูทกำลังหมื่นห้ามากกว่าบวกอีกหนึ่งคี
มันมันไม่นับมันไม่นับบุญนะ
แอคเทเมื่อเริ่ม active ช่วง attack step นะเว้ย มันไม่ใช่ไอตัวนี้นะอ้าวกูไม่ได้ใส่มา
บัตเทิลเฟสไม่ใช่เหรอ
เออ อันนี้มันแอคแอคแท็บสเต็ปนะ ก็คือแบบตอนมันตีอ่ะ
อีกแล้วเหรอใช่ไหมไม่เป็นไรเราคีย์กลับหมื่น
ไม่ไม่บวกคีไม่บวกคี
เอาเท่าไหร่
เจ็ดคีย์เดียว
เดี๋ยวค่อยเช็คเอาไง
เออ เดี๋ยวค่อยเช็คเอาก็ได้
โคตรเหี้ยเลย
ไม่กลัว
จริงครับ
คีย์พลังข้าง
กูตายหาแล้วมึง
สองฮิว
ของฮิวครับสองฮิว
พระเจ้ามีจริง
เฮ้ย จั่วก่อน จั่วทิ้งก่อนเมื่อกี้
เอาเออ จัว
โอ้ย
ไม่ไม่ต่างเหี้ยอะไรกันเลย
มึงได้ยูไปไหม
โอ้ย อุ้ย
มาลอน
โอ้ยเว้ยยอมแพ้เลยดีกว่าอย่างงี้
ยอมแพ้ดีกว่า
นับฮิวก่อนเปล่า
เดี๋ยวกูนับให้
มา
กรรมการครับ
กรรมการเพิ่งแดกข้าวเสร็จ
หนึ่ง
จัดฮะ
ไม่มีฮิวในนี้ครับ
หนึ่ง
ตึงไว้ก่อน
ตึงมากบอกเลยตั้งแต่
สอง
ไอ้ที่
เนี่ย ตั้งแต่เช็ค
สาม
สาม
ไม่ได้เนี่ยตึงมาก ตั้งแต่รีเจียนไม่ได้เนี่ยตึงมากเกมตึงมาก
จบแล้วต้องสองฮิวอ่ะ
หมด
โอเคครับฮิวหมดนะฮะ
หมด
ทีมหมดเด็ก
เช็คเลย
เอ้
เอ้
เอ
เอ้
ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้
อันนี้ขึ้นมือ อันเนี้ยลง
โอเคก็จบไปแล้วสำหรับเอ่อ
โอ้โห
เออสำหรับได้
สำหรับ Dimension กับ
เอ่อ LD นะครับ ก็
มึงดูใต้เด็กส่งไป
ถ้าถ้าถามว่าได้เปรียบกันไหม
มึงดูใต้เด็กส่งไป
ก็ถือว่าเป็นอ่า limit break ที่ได้เปรียบลีเจียนหรือว่า G พอสมควรเลยนะฮะ เพราะว่ามันตีแรงแถมเตะการ์ดตั้งสองใบนะครับ
โอ้ยมันนะกู
อย่างที่ได้เห็นจากในคลิปตะกี้ก็
กาเจมือหนึ่งครับ
เอ่อต้องการ์ดตั้งเจ็ดหมื่นหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากครับสำหรับ G นะฮะ
และอย่างอันเนี้ยคือมันมาเล่นกับไอ้พวกแบบดีเจนเก่าๆได้เพราะว่ามันมันยังไม่ค่อยเก่งถ้าเป็นแบบ LD ล้วน
ใช่ครับ ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเออเขาเรียกว่าไงไม่ต้องน้อยใจนะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นไอ้นี้หรือว่าอะไรอื่น
เออ เพราะว่าของเขาจะมาเรื่อยๆสำหรับสำหรับสาย
มาเรื่อยๆครับ
Diablo
ฮะ
ลุกได้ด้วยแวน
เตะการ์ดไม่ใช่มีแค่แคนเดียวครับ เดี๋ยวคางเองก็เตะการ์ดได้ฮะดีใจด้วยสำหรับคนที่เล่นครั้งนี้ครับ
แล้วก็
โอเคสำหรับวันนี้
เอาฟากงอฟากสามไอ้เหี้ย
พวกเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด
ซับแนวกูด้วย
ไปแล้วนะ